อร่อยซอยแตก
สวัสดีค่ะ อร่อยซอยแตก วันนี้พามาที่ร้านยูนานซิกุหยี
ฮะอะไรนะพี่นุ๊กขอใหม่อีกรอบ
ยูนานซิกุหยี
เร็ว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 ลองพูดเร็วเร็ว
ยูนานซิกุหยียูนานซิกุหยียูนานซิกุหยีค่ะ
อ๋อไม่หลุดไม่พลาดไม่พลาด
แหม แหมไม่พลาดเอาแล้วเป็นร้านอะไรล่ะชื่อร้านอะไร
อยู่ร้านแม่เฒ่าอาหารหม้อหินค่ะที่ประชาราษฎร์บำเพ็ญ
อย่างงั้นแสดงว่าเจ้าของร้านต้องเฒ่าอ่ะเฒ่าก็เรียกว่าคนแก่ป่ะ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องเจอต้องเจอแล้ว
ดูสิคะเดียมานี่เลยปั๊บปั๊บ
พี่นุ๊กให้หนูเปลี่ยนหมวกก็ดีนะพี่นุ๊กคนละอันดีกว่านั่งกินแล้วก็ใส่นี้ด้วย
โอ้ นี่เหมือนอยู่ร้านอาหารเวียดนามยังไงก็ไม่รู้แต่จริงๆไม่ใช่จริงๆไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะได้มาดูเมนูกัน
ค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะอุ้ยเดี๋ยว
สั่งอาหารหรือยังคะ
ยังเลยแต่กำลังประทับใจกับความสวยงามออร่าออกมากเลยเนี่ย
ยังเลยค่ะ
แอนเป็นเจ้าของร้านนะคะ
นั่นไงว่าละคุณแอนคะถามนิดนึงทำไมร้านนี้ถึงชื่อว่าแม่เท่าอาหารหม้อหินหิน
อ๋อ ว่าแล้ว หม้อหิน
มันเป็นหม้อหินอ่อนนะคะมันมันนำเข้านำเข้าประเทศจีนประเทศจีนยูนานใช่ค่ะ
อ่อนเนี่ย อืม ประเทศจีน ยูนานด้วย
เป็นอาหารใช้ไอน้ำร้อน
ไอน้ำร้อนซึ่งจะมีทั้งในส่วนของนึ่งกับต้มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่คือต้ม
โอ้มีน่าล่ะนี่ค่ะเดินเข้ามาในร้านนี้นะคะจะเห็นว่ามีท่ออยู่ในทุกๆโต๊ะเลยสรุปว่าท่อเนี่ยมันลากสายไปหลังร้านทำเป็นไอน้ำมาที่นี่
เป็นไอน้ำ อืม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
คุณแอนถามนิดนึงค่ะไอ้น้ำร้อนเนี่ยมันดี มันดีกว่าปกติ
อ๋อมันไอน้ำร้อนเหรอคะค่ะมันดีมันอร่อยกว่าแล้วก็หินอ่อนมันทำให้แบบ อ่า อ่าสุขภาพดี
อ
สุขภาพืดีค่ะ
ม
อ๋อเดี๋ยวต้องชิมอร่อยจริงเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของร้านเนี่ยสาวสวยซะขนาดนี้ทำไมเป็นแม่เฒ่าอะคะ
ตอนเด็กๆเพื่อนบอกว่าหน้าแก่ค่ะ
แก่ตรงไหนคะคุณแอนหน้าตาฟุ้งฟริ้งเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกับพี่เลยเนี่ย
แก่แล้วค่ะโอเคเดี๋ยวแอนขอไปเตรียมอาหารก่อนนะ
อุ้ย
โอเคค่
โอเ
ค่ะ
ะ
ค ต่อไปค่ะก่อนทานอาหารนะคะเราจะต้องมีการล้างหม้อกันก่อนค่ะเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ล้างหม้ออยู่
อ๋อ เรียกว่าอ่างอาบน้ำล้างอ่างอาบน้ำ ต่อไปล้างหม้อหินแล้ว เราก็ต้องใส่น้ำซุป นี่มันมานี่มานี่ดูโอ้โหที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ย
ดูดิ ดูร้อนแรงเอาไปเลย
วันนี้แซ่บถูกใจพี่แน่ๆ
เอาถือสิจ้าถือสิส่วนของพี่นุ๊กมาเลยนี่ เป็นน้ำซุปใส
เรา ช้อนมันหล่น
เอาแล้วนะ ป้านี่ เขี่ยให้หมดเลย นี่นี่อย่างนี้ มา เดี๋ยวเรามาเอาน้องไก่ เอ้ยไม่ใช่น้องปลาลงน้ำแล้วค่อยมาเป็นน้องไก่กันปึ๊บ
น้องปลา
โอ้โห
จะรอดไหมจะรอดไหม
นี่หนักนี่จะบอกว่าหนักประมาณ อุ้ยอุ้ยแขนสั่น เป็นโลอะนี่ แต่ขอมาจุ่มในนี้นะ พาน้องปลาอาบน้ำเป็นตัวซะขนาดนี้ แหม น่าทานจังเลยเนี่ย
พี่นุกระวังนะคะน้องไก่อาจจะร้อง
โอ้ยอย่ากระเด็นนะเจ๊ะ
น้องไก่อาจจะร้องได้เพราะว่าน้ำมันแสบน้องไก่จะแสบไหมร้อนแรงมากจริง้
โอ ยไปทั้งตัวเลยนะเดีย
นี่กินทั้งหมู่บ้านค่ะ
โอ้ย อะไรจะแปลกพิสดารซะขนาดนี้ อ่ะ ต่อไปนะ เราจะต้องหาฝามานึ่งแล้วล่ะเฮ้ยฝาอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ปิดฝาก่อน นี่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 ตากล้องตากล้อง
มาเอามานี่เลยเร็วๆ เอามานี่ปึ๊บ
ตากล้องเล่นมุก
โอ้ยตากล้องร็อกนี่นะ มานึ่งปึ๊บ จับเวลานิดนึงตั้งเวลาเรียบร้อย ห้านาทีเท่านั้น
ห้านาที ใช่
ปั๊บ หอมมากเลยค่ะ
วางไว้สิบห้านะ
โอ้ดูสิ เปิดออกมาเนี่ย โอ้โห กลิ่นแบบว่าเครื่องทุกอย่างเนี่ยมันหอม
โอ้ยสุกแล้ว
อื ม โอ้โห
อืมพี่นุ๊กหอมเลย
จะบอกว่ากลิ่นเนี่ยมันลอยมาตั้งแต่มันยังไม่ได้เปิดฝาด้วยซ้ำมาหอมมาก
ใช่
นี่ดูน้ำจิ้มเขาซะก่อน น้ำจิ้มแบบพิเศษสำหรับร้านนี้นะ อ่ะดูกันนี่เลยนี่คนกันเห็นไหมคะน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราตักเลยโอ้โหนี่ นี่ตักปุ๊บเดียหลุดออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลย
สดมากเลยพี่นุ๊ก
ดูดูโอ้โห นี่น้ำลายไหลแล้วนะเนี่ย อือ อร่อยอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เมื่อกี้พี่นุกอ่ะ แค่เอาพริกเนี้ยค่ะ ใส่ลงไปนะ พร้อมกับน้ำซุปอ่ะ เหมือนกินแบบว่าจะเป็นน้ำต้มยำไทยก็ไม่ใช่น่าจะเป็นน้ำต้มยำสไตล์จีนยูนานอ่ะ จริงๆนะเนี่ยเนี่ยนะ
พี่คะทำไก่ให้หน่อย
อุ้ย กับไก่กับไก่
กับไก่
ดูดู
ว้าว
ว้าว อุ้ย
น้องไก่เนื้อขาวๆหน้าเจี๊ยะมากๆนี่เลยเนื้อไก่
ขาวอ่ะน้อง
ขาวๆเป็นไง โอ้ ชิ้นเล็กยังน่าทานซุปหม่าล่าใส่เข้าไปในน้ำจิ้มแล้ว แต่ว่าอร่อยมากพี่นุ๊ก
ไงคะ
แซ่บแซ่บแซ่บน้ำจิ้มอร่อยสุดยอดเลยอ่ะ
นี่จะบอกว่านอกจากปลากับไก่แล้วเนี่ยเราก็ยังมีผักนะคะใส่ผักลงไปใส่หมูลงไปแล้วก็ลวกจิ้มกันเลยปะ
หลายอย่างเลย
มามามาเริ่มเลยเดียวผักใส่เอาผักใส่ เดี๋ยวเราต้องย้ายโต๊ะอันนี้ต้มแล้วนะก็ต้องมาเจอหม้อนึ่งกันบ้างแบบเป็นซีฟู้ดเดี๋ยวพี่ให้ไม่ให้เดียกินไก่ละ ไม่ต้องไหว้ค่ะไปไปกันแล้ว นี่เตรียมไว้เป็นถาดเลยดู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 
ว้าว
สุดๆอ่ะ นี่นะอันเนี้ย
ระวังหอยดิ้นนะคะ
เขาบอกว่าไม่ต้องล้างหม้อ ใส่ลงไปเลยไม่ต้องล้างหม้อหินก็วางไว้อย่างนี้เลย
อืม
ปึ๊บ
เป็นความอร่อยที่รวดเร็วมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็จับเวลาอีกห้านาทีนะคะห้านาทีเราก็จะได้ทานละ
รวดเร็วมากเลย
รวดเร็วมาก ไปเปิดฝาแต่แด
เล ย ว้า
ง
ว
โหย มา ดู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 
ปลาหมึกสวยมาก
มีทั้งปลาหมึกหอยแมงภู่หอยแครงปูม้ากุ้งอันนี้หอยอะไรนะ
หอยหวานนะ
โอ้โหน้องเดียวเอาหอยไปแล้วกัน
บำรุงก่อนเลยอย่างแรก
บำรุงบำรุงบำรุงกันก่อน
ไม่ได้เลย หอยหอยหอย
อืมอืมแลบลิ้นยาวไปปะ
โอ้ยน้ำจิ้มมันแซ่บมากเปรี้ยวๆเผ็ดๆอย่างที่รู้ๆกันนะพี่นก
อ่ะ
น้ำจิ้มเนี่ยมันจะต้องแซ่บมันถึงจะอร่อย
อื มอร่อยเลยปะ
เยี่ยมเยี่ยมอุ้ยจริงๆอร่อย
เดี๋ยวของพี่นุ้งนี่ต้องเป็นกุ้ง
อ่า
นี่เดี๋ยวเราจะมาดูกุ้งกันกุ้งบนน้ำจิ้มซีฟู้ดมา
ผู้ชำนาญการในการแกะกุ้ง
โอ้โหผู้ชำนาญการดูดูควันดูควัน นี่ทนร้อนมากเลยนะคะเขาบอกจิ้มลงไปอย่างนี้นะคะ
อร่อยมาก
เดียถ้าจะจิ้มหมดนี่ก็กลัวเผ็ดมากเลยนะเดียบอกแซบใช่ไหม
ไม่หรอกพี่นก แซ่บค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปด้วยกันอืม อืมกรุบกรับกรุบกรับน้ำจิ้มนี้ต้องบอกจริงๆนะว่ามาอร่อยจริงๆนะไม่ได้เผ็ดแซ่บแบบเผ็ดมากอ่ะอืมคนที่ไม่ทานเผ็ดเนี่ยหรือว่าเผ็ดน้อยๆเนี่ยทานได้เช่นกันค่ะ
แซ่บไหม ใช่ นี่ สริงหอยหวาน
อืมดูมันสดกรุบๆเลย
ต้องจิ้มเยอะๆเลยค่ะนี่
นะ
อืม อืม เด้งเด้ง ยังไม่ตายหรือเปล่าเนี่ยเนื้อมันก็หวานค่ะเจอน้ำจิ้มอร่อยยิ่งโอ้โห
อ่ะ จะไม่ลอยเลยลอยเลยฟินเลย
ฟิน
แล้วพบกับรายการอร่อยซอยแตกนะคะ
อร่อยซอยแตก
ทุกวันอะไร
วันจันทร์บ่ายสองโมงสิบห้าค่ะ ทางช่องห้ากดหมายเลขหนึ่ง
อ่านอกจากนี้แล้วทุกดิจิตอลแพลตฟอร์มผ่านเพจ ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ดูย้อนหลังได้แล้ว Facebook Live ทุกวันอังคารนะคะ ดูซิว่าวันอังคารที่จะถึงเนี้ย เรามีอะไรมาแจกติดตามผ่านทาง
อ่า
Facebook Live ด้วยนะ
ใช่กิจกรรมดีๆเนาะ
นะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ